ชีวิตคนเรา มันมีทั้งสุขและทั้งทุกข์ ที่สำคัญ คือเวลาเจอความทุกข์ เราจะผ่านมันไปได้ยังไง วันศุกร์ ของวันศุกร์ โดย การหทัยชนกขอผลกลาง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวันศุกร์ ที่ชื่อนี้เพราะฉันเกิดวันศุกร์ แต่ก็มีหลายคนคิดว่า ชื่อวันศุกร์ ซึ่งแม่ก็บอกว่าดีแล้ว จะได้มีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อต้นปี ถ้ารู้ที่มาของชื่อฉัน คงไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมพี่ชายถึงชื่อต้นปี ครอบครัวเรามีกันอยู่สี่คน มีพ่อ แม่ พี่ต้นปี และฉัน พี่ต้นปีอายุสิบหกปี เป็นพี่ฉันสองปี แม่ทำงานเป็นพยาบาล ส่วนพ่อทำงานอิสระ ที่เขาเรียกกันว่าฟรีแลนซ์ พ่อรับจ้างถ่ายรูปในงานต่างๆ ฉันกับพี่ชายจึงมีรูปสวยๆมาลง เฟซบุ๊ก เสมอ เวลาที่เราไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกัน แม่ของฉันเป็นคนเจ้าระเบียบและค่อนข้างดุ พี่ต้นปีแอบกระซิบว่าเพราะเป็นพยาบาลนี่แหละถึงได้เจ้าระเบียบเรียบร้อย ในขณะที่พ่อเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์ และฉันกับพี่จึงสนิทกับพ่อมากกว่าแม่ ครอบครัวเราเหมือนจะมีความสุข เพราะถึงแม่จะเจ้าระเบียบแต่แม่ก็ให้อิสระฉันกับพี่ทำอะไรๆที่อยากทำโดยไม่มาคอยบังคับ ส่วนพ่อก็ตามใจฉันทุกเรื่อง อยากได้อะไรพ่อก็หามาให้ งานของพ่อเป็นงานที่ไม่แน่นอน ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด หรือบางครั้งก็ไปค้างที่อื่นหลายๆวัน เพราะพ่อบอกว่า
มีงานถ่ายรูปน่ะ
ฉันกับพี่ต้นปี เลยชินกับการที่พ่อไม่อยู่บ้านหลายๆวัน บางทีพ่อกลับมาวันสองวันแล้วก็ออกไปใหม่ แล้วแม่เองก็ไม่ค่อยถามว่าพ่อไปไหน เพราะแม่เองก็งานยุ่งเหมือนกัน บางวันแม่ต้องเข้าเวรดึกๆกลับมาอีกทีก็เช้า แต่ฉันกับพี่ก็ไม่รู้สึกว่าขาดความอบอุ่นนะ เพราะวันที่พ่อหรือแม่อยู่บ้าน ทั้งพ่อกับแม่ก็ให้เวลากับฉันและพี่อย่างเต็มที่ หรือเพราะฉันมีเพื่อนเยอะก็ไม่รู้ เลยทำให้ไม่ค่อยรู้สึกเหงา เมื่อช่วงที่ฉันอยู่มอต้น ฉันรู้สึกว่าพ่อน่าจะทำงานหนักกว่าเดิม เพราะพ่อไม่ค่อยอยู่บ้าน แต่ทุกครั้งที่ไม่อยู่บ้าน พ่อก็จะโทรหา หรือไม่ก็ไลน์คุยกับฉัน และพี่ต้นปี ทั้งก่อนไปโรงเรียนและเย็นหลังเลิกเรียน จนฉันขึ้นม.สาม วันแรกของการเปิดเรียน ปกติ ทุกวันแรกของการเปิดเรียน พ่อจะไปส่งฉัน แต่ปีนี้พ่อไปต่างจังหวัด พ่อไลน์มาบอกว่า
พ่อกลับมาไม่ทัน หนูให้แม่ไปส่งนะลูก
ฉันแปลกใจนิดนึง ที่พ่อไม่โทรบอกแม่ กลับมาบอกฉัน เมื่อฉันหันไปบอกแม่ ฉันรู้สึกว่าแม่เงียบไป แล้วก็พยักหน้า แต่ไม่พูดอะไร จากนั้นก็เรียกฉันและพี่ต้นปี ขึ้นรถเพื่อไปส่งที่โรงเรียน ในระหว่างนั่งรถไปโรงเรียน ฉันแอบมองหน้าแม่ เพราะรู้สึกว่าแม่เงียบผิดปกติ ปกติแม่ต้องหาเรื่องมาคุยมาถาม หรือไม่ก็มาบ่นฉัน แต่วันนี้แม่ไม่พูดอะไรเลย ฉันเพิ่งสังเกตว่าหลายเดือนที่ผ่านมา เวลาพ่อไปต่างจังหวัด พ่อจะโทรมาหาฉัน หรือไม่ก็พี่ต้นปี และเมื่อพ่อกลับมาบ้าน ก็เป็นช่วงที่แม่ไปเข้าเวร พ่อกับแม่เลยเจอกันน้อยลง ฉันยังพกความรู้สึก ในสิ่งผิดปกติเหล่านี้เข้ามาในโรงเรียน แล้วก็เอาหลายๆเรื่องมาจับแพะชนแกะ และเก็บมาคิดตลอดชั่วโมงเรียน จนดีน่าเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆฉันสังเกตได้ นางสุข แกเป็นไรวะ นี่ครูมองหลายรอบแล้วนะเว้ย ฉันสะดุ้งเฮือก หันไปหัวเราะแหะแหะ อุ๊ย <laughs> เหรอ อืม ใจลอยไปหน่อยน่ะ เอาแกนี่ ดีน่าเกาหัวแกรกแกรก ช่วงเที่ยง ฉันก็ยังนั่งเขี่ยข้าวในจาน พร้อมกับคิดปะติดปะต่อเรื่องต่างๆที่ผ่านมา ฉันเพิ่งคิดขึ้นมาได้ว่า สองสามเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ก่อนเปิดเทอม ปกติพ่อจะพาแม่กับฉันไปเที่ยวทะเล หรือไม่ก็ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าที่นครสวรรค์ แต่ปีนี้พ่อบอกว่า
ติดงานด่วน น่าจะไปหลายวัน เอาไว้คราวหน้ามีวันหยุดยาวๆ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวนะ
ฉันงอนพ่อเป็นหลายวันจนพ่อต้องซื้อตุ๊กตามาง้อ เพราะฉันมัวแต่งอนเรื่องไม่ได้ไปทะเล ฉันลืมไปว่า คืนก่อนที่พ่อจะไปต่างจังหวัด พ่อคุยอะไรกับแม่ไม่รู้อยู่ในครัว แล้วก็เสียงดังเหมือนจะทะเลาะกัน แต่พอฉันเดินเข้าไป พ่อก็เงียบและเดินกลับเข้าห้องนอน ตอนนั้นฉันมัวแต่หงุดหงิดอยากไปเที่ยว เลยไม่ได้สังเกตว่าแม่เริ่มผิดปกติตั้งแต่วันนั้น แล้วจากวันนั้น แม่ก็ไม่ค่อยยิ้มเก่งเหมือนเดิม เฮ้ยสุก ไหวเปล่าวะเนี่ย เสียงดีน่าดังข้างหูพร้อมตีแขนฉันดังเพีย โอ้ยไรวะ นี่ก็เรียกหลายรอบแล้วนะเว้ยแกจะเขี่ยข้าวหาเลขท้ายสองตัวเหรอวะทำไมไม่กินเนี่ย ดีน่าทำท่าหงุดหงิด เออเออโทษ ดีน่าเป็นเพื่อนสนิทฉัน ฉันคิดว่าน่าจะเล่าอะไรให้ฟังได้ มันคงเก็บความลับและให้คำปรึกษาได้ดี ดีน่า ฉันสงสัยอะไรอย่างว่าแต่แกห้ามบอกใครนะเว้ย ดีน่าทำท่าหูผึ่ง ขยับตัวเบียดเข้ามาจนฉันแทบตกเก้าอี้ อะไรวะหรือว่า ดีน่าทำท่ามองซ้ายมองขวา หรือว่าไอทีมันขอแกเป็นแฟนแล้ว ไอ้บ้า ฉันเผลอตะโกนลั่นแล้วก็ทุบดีน่าเสียงดังอาก ทีเป็นเพื่อนร่วมห้องที่ฉันสงสัยว่าน่าจะจีบฉันมาตั้งแต่มสองเทอมปลาย แต่เขาก็ไม่บอกอะไรมากกว่าเอาขนมมาฝาก และส่งสติกเกอร์ไลน์เชยๆมาทักฉันทุกเช้า ฉันสงสัยว่า พ่อจะมีเมียน้อยว่า เฮ้ย คราวนี้ดีน่าตะโกนดังกว่าฉันจนครูเวรที่ยืนเฝ้านักเรียนอยู่หันมาทำตาดุ เย็นวันนั้น ระหว่างฉันรอพี่ต้นปีเรียนพิเศษแล้วก็รอแม่มารับ ปกติพี่ต้นปีจะเลิกเรียนช้ากว่าฉันประมาณสามสิบนาที เมื่อลงมาได้สักพัก แม่ถึงจะมารับ ในระหว่างนี้ฉันจึงมีเวลานานพอที่จะคุยกับดีน่าต่อเนื่องจากเรื่องเมื่อกลางวัน เฮ้ย ไหนแกว่าพ่อแกมีเมียน้อยหรอแกรู้ได้ไงวะ ดีน่าทำท่าสงสัย ฉันก็ไม่รู้หรอกเดาไปงั้นแหละ เอาไอ้นี่ ตกลงว่าไงกันแน่ ฉันเลยลำดับเรื่องราวต่างๆเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ที่พ่อไม่มาส่ง ทั้งที่ทุกเทอม ยุ่งแค่ไหนพ่อก็จะมาแล้วค่อยไปธุระ แล้วพ่อก็ไม่คุยกับแม่แต่คุยกับฉันแทน ตอนแรก ดีน่าหาว่าฉันคิดมาก แค่เรื่องพ่อไม่มาส่ง ก็ไม่น่าจะแปลว่าพ่อเปลี่ยนใจ จนฉันต้องเถียงว่ากิจกรรมส่งไปโรงเรียนวันเปิดเทอมมันคือเรื่องสำคัญสำหรับครอบครัวเรา และพ่อก็เคยบอกว่า
ยุ่งแค่ไหนแต่วันเปิดเทอมพ่อก็จะเป็นคนมาส่งหนูเอง
แล้วฉันก็เล่าย้อนไปถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น และเริ่มเอาหลายๆเหตุการณ์มาประติดประต่อกัน แต่ฉันมองข้ามเพราะมัวแต่เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่น พ่อจะมีงานค่อนข้างเยอะมีโทรศัพท์เข้ามาบ่อย นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา บางทีฉันยังแอบไปชะโงกดูว่าใครโทรเข้ามา ฉันเพิ่งนึกได้ว่า ตั้งแต่ช่วงปิดเทอมม สองที่ผ่านมา พ่อจะปิดเสียงโทรศัพท์ และเมื่อมีโทรศัพท์เข้ามาพ่อจะรีบหยิบโทรศัพท์แล้วก็ออกไปรับข้างนอก แต่ตอนนั้นฉันคิดว่าพ่ออาจจะคุยธุระสำคัญแล้วกลัวเสียงฉันจะดังรบกวน ฉันเพิ่งจำได้ ว่ามีวันหนึ่ง พ่อออกไปทำธุระอะไรสักอย่างแล้วกลับเข้ามา พ่อบอกว่าลืมของ วันนั้นพ่อติดเครื่องยนต์ไว้ ทั้งๆที่พ่อก็เข้ามานานพอสมควรเกือบสิบนาที วันนั้น ฉันบ่นว่า ทำไมพ่อไม่ดับเครื่องก่อนน่ะ เข้ามาก็ต้องนาน ฉันนึกออกแล้ว วันนั้นพี่ต้นปีบอกว่า
สงสัยพ่อพาใครมาด้วยมั้ง
แสดงว่าพี่ต้นปีรู้อะไรบางอย่างมาก่อนฉัน และฉันนึกออกแล้ว มีวันหนึ่ง แม่ถามฉันว่า สิ้นเดือนวันหยุดยาว หนูอยากไปเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวภูเขาล่ะลูก พอฉันบอกว่า แล้วแม่ว่างพาหนูไปเหรอ แม่กอดฉันแล้วบอกว่า ว่างสิ ต่อไป แม่จะพยายามหาเวลาพาหนูไปเที่ยวเอง ฮ่า ทำไมฉันไม่รู้อะไรมาก่อนหน้านี้เลย ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ฉันเล่าให้ดีน่าฟัง ดีน่ากอดอก นั่งฟังอย่างตั้งใจ และสรุปตอนท้ายสั้นๆอย่างผู้ทรงภูมิว่า จากที่ฟังมา พ่อแกมีกิ๊กชัวร์ จากนั้นก็ยิงคำถามมารัวๆ นี่แล้วแกจะทำยังไงต่อไป แกจะถามพ่อแกไหม แล้วแกจะบอกแม่แกไหมว่าแกรู้ แล้วแกจะไปแหกอกนางเมียน้อยนั่นว่าแย่งพ่อแกมาอะไรเงี้ยเปล่า ฉันได้แต่ส่ายหน้า ยังไม่รู้เลย ฉันยังไม่ได้เตรียมตัวรับสภาพแบบนี้อ่ะ ฉันพูด และหมายความอย่างนั้นจริงๆครอบครัวของฉัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขมาก่อน พอฉันอารมณ์ดีและใจเย็น จนใครต่อใครบอกว่า พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ส่วนแม่ แม้จะเจ้าระเบียบและดุบ้าง แต่ทุกคนก็จะพูดเสมอว่า พ่อโชคดีมาก ที่ได้แม่มาเป็นภรรยา ส่วนฉันกับพี่ต้นปี ก็ไม่เคยเกเรทำอะไรเสียหาย ไม่เคยดื้อกับพ่อแม่ ฉันอาจจะไม่ได้เรียนเก่ง ไม่ได้มีความเป็นผู้นำแบบพี่ต้นปี แต่ฉันก็เป็นลูกที่ดีมาตลอด ฉันไม่เคยทำอะไรผิด ทำไมฉันจะต้องเจออะไรแบบนี้ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัวฉันมาตลอดหลายวัน จนฉันไม่กล้าจะพูดกับแม่ เพราะกลัวว่าจะเผลอถาม หรือแสดงอะไรออกมา หลังจากนั้นมาอีกหลายวัน พ่อกลับมาค้างที่บ้าน มาช่วยซ่อมท่อน้ำที่แตก ช่วยเปลี่ยนหลอดไฟในครัว คืนนั้น พ่อกับแม่คุยอะไรกันบางอย่างค่อนข้างนาน และไม่ได้ทะเลาะกันเสียงดังเหมือนที่ฉันเคยได้ยิน แต่มันก็เป็นความนาน ที่ฉันรู้สึกอึดอัด ตอนเช้า พ่อไปส่งฉันที่โรงเรียน มีโทรศัพท์เข้ามา พ่อรีบรับ ก่อนที่ฉันจะเห็น แล้วก็ตอบสั้นๆแค่
อืม รู้ละ เดี๋ยวไปรับ
ฉันอยากจะถามว่าพ่อคุยกับใคร แต่พ่อไม่เปิดโอกาสให้ถาม พ่อคุยกับฉันเรื่องเรียน เรื่องพี่ต้นปี แล้วถามเรื่องที เพื่อนที่มาจีบฉัน แต่พ่อก็ไม่ได้ให้เวลาฉันได้ถามอะไรกลับ ฉันเก็บความสงสัยว่า พ่อคุยอะไรกับแม่เอาไว้ในใจ และตั้งใจว่าเย็นนี้เป็นตายร้ายดียังไง ฉันจะต้องถามพ่อหรือแม่ให้รู้เรื่อง ฉันจะไม่เก็บความสงสัยแล้วก็คิดเองเออเองคนเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่เย็นวันนั้น แม่ไม่ได้มารับฉัน แม่ให้น้าขวัญที่ทำงานที่เดียวกับแม่ และลูกน้าก็เรียนโรงเรียนเดียวกับฉันมารับฉันแทน หน้าตาน้าขวัญเหมือนร้องไห้มา พอเห็นฉันกับพี่ต้นปี น้าขวัญก็เข้ามากอดเราสองคน แล้วก็บอกว่า แม่ให้นะ มารับหนูไปโรงพยาบาล ฉันมองหน้าพี่ต้นปี ทำท่างงๆ กำลังจะถามว่า ทำไมต้องไปโรงพยาบาล ทำไมไม่ส่งฉันกลับบ้าน พี่ต้นปีเห็นน้าขวัญตาแดงๆ เลยสะกิดแขนฉันไว้ไม่ให้พูด ฉันเลยต้องยอมขึ้นรถไปแต่โดยดี และในระหว่างที่นั่งไปในรถ พี่ต้นปีเอาโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งได้คืนหลังจากต้องไปฝากคุณครูประจำชั้นไว้เอามาเล่น ฉันก็ทำแบบเดียวกันเพราะไม่มีอะไรจะทำและหน้าตาน้าขวัญ ก็ดูเศร้า จนฉันไม่กล้าชวนคุยอะไร แต่เมื่อเปิดมือถือ เข้า เฟซบุ๊ก ตัวเอง ฉันตัวชา มือสั่น จนมือถือหล่น แล้วก็ร้องกรีดออกมาเสียงลั่น น้าขวัญที่กำลังขับรถถึงกับสะดุ้งเฮือก เมื่อเห็นว่าฉันเป็นอะไร ก็รีบร้องบอกพี่ต้นปีเสียงดัง ต้นปีดูน้องเร็วลูก พี่ต้นปีที่นั่งข้างคนขับ รีบก้าวไปนั่งข้างๆฉันข้างหลัง แล้วกอดฉันไว้แน่นตาแดงก่ำพี่ต้นปีคงเห็นข้อความเดียวกับที่ฉันเห็น เป็นข้อความจากหัวหน้างานของแม่ โพสต์ที่หน้า เฟซบุ๊ก แม่ โดยแท็กฉันและพี่ต้นปี อาร์ ไอ พี พ่อเอก ขอเป็นกำลังใจให้แม่บีพี่ต้นปีและน้องวันศุกร์ และมีข้อความอีกมากมายเต็มหน้า เฟซบุ๊ก ที่ฉันไม่ได้อ่านอีกแล้ว เพราะน้ำตากรบตาจนพูดอะไรไม่ออก ฉันร้องไห้โฮมาตลอดทาง ส่วนพี่ต้นปีก็กอดฉันแน่น ทั้งที่พี่ต้นปีก็น้ำตาคลอตลอดเวลา เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ฉันไม่รู้ใครต่อใครมากันเยอะไปหมด ทุกคนมากอดแม่ และกอดฉันกับพี่ต้นปีเอาไว้แน่น และฉันได้รู้ว่าน้าขวัญตั้งใจจะพาฉันมาหาพ่อ แต่มาไม่ทัน พ่อขับรถประสานงากับรถสิบล้อที่ขับกินเลนเข้ามา รถพ่อแหกโค้งลงข้างทาง พ่อตายทันทีในที่เกิดเหตุ และหมอพยายามช่วยปั๊มหัวใจ แต่พ่อไม่กลับมา พ่อไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นบาดเจ็บสาหัส และมาตายที่โรงพยาบาล มีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า รถพ่อเพิ่งเลี้ยวออกมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งแถวๆนั้น งานศพของพ่อมีคนมามากมาย ทั้งที่เป็นญาติญาติเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ และคุณครูที่โรงเรียนของฉัน ทุกคนเข้าไปกอดแม่ มีข้อความเป็นกำลังใจส่งมามากมาย ฉันเห็นแม่ร้องไห้วันที่รับศพพ่อวันเดียว จากนั้น แม่ก็ไม่เคยร้องไห้อีกเลย วันหนึ่ง ในวันสวด ฉันได้ยินเสียงแว่วๆจากคุณป้าข้างบ้านที่มาฟังสวดศพด้วย แม่บีนี่ใจเย็นมาก ถ้าเป็นฉันนะ ตายก็ไม่เผาผี ใช่ ผัวไปตายกับเมียน้อย เป็นนี่นะ จะประจานทั้งคู่เลย ตลอดงานศพพ่อจนถึงวันเผา แม่ทำตัวเป็นปกติมาก แม่ก็ยังทำอะไรๆให้ฉันและพี่ต้นปีตามปกติ ทุกวัน แม่จะเอาอาหารที่พ่อชอบมาวางไว้ข้างๆโลง แล้วเคาะพูดอะไรบางอย่าง วันเผา แม่บอกให้ฉันไปกราบลาพ่อ แต่แม่ไม่เข้าไป เมื่อฉันถามว่า แล้วแม่ไม่ไปดูพ่อเหรอ แม่ยิ้มยิ้ม แล้วบอกว่า ไม่หรอก แม่มีความทรงจำที่ดีของพ่ออยู่ในใจแล้ว ส่วนศพของผู้หญิงคนนั้น เผาหลังจากงานพ่อผ่านไป แม่ไปงานผู้หญิงคนนั้นด้วย พ่อแม่ของผู้หญิงคนนั้นหลบตา ไม่กล้าสู้หน้าแม่ ฉันไม่เข้าใจว่า ทำไมแม่ถึงต้องไปงานเขา ทั้งที่เขาแย่งพ่อไปจากแม่ และเขาเป็นส่วนหนึ่ง ทำให้พ่อตาย แต่ฉันก็ไม่กล้าถาม วันสุดท้าย ที่ฉันได้อยู่กับพ่อ คือวันลอยอังคาร แม่พาฉันและพี่ต้นปี ไปลอยอังคารพ่อยังทะเลแห่งหนึ่ง ที่ครอบครัวเราเคยมาเป็นครั้งสุดท้าย วันนั้นแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ และฉันก็ตัดสินใจที่จะคุยกับแม่เรื่องนี้ แม่ แม่รู้เรื่องพ่อมีคนอื่นนานหรือยังคะ แม่ยิ้ม แม่รู้ตั้งแต่วันแรกที่พ่อมีแล้วล่ะ เขาว่าผู้หญิงมีเซนส์ดี หนูเชื่อแม่ไหมล่ะ เชื่อสิ เพราะฉันเองก็มีเซนส์ดี แต่แค่ฉันไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเท่านั้นเอง แล้วทำไม แม่คงรู้ว่าฉันจะถามอะไร แม่ไม่โกรธพ่อหรอก เขาเลือกทางเดินชีวิตของเขาเอง ส่วนแม่ ทำหน้าที่ของแม่อย่างดีที่สุดแล้ว ชีวิตคนเรา มันมีทั้งสุขและทั้งทุกข์ ที่สำคัญ คือเวลาเจอความทุกข์ เราจะผ่านมันไปได้ยังไง แม่มีหนูแม่มีพี่ต้นปี หนูคือความสุขของแม่ หนูยังต้องเจอเรื่องอะไรอีกมากมายในชีวิต ความทุกข์มันเข้ามาแล้วก็จากไป ไม่มีอะไรอยู่กับเรานานหรอก แต่หนูต้องมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข นั่นแหละ สำคัญที่สุด แล้วตอนนี้ แม่มีความสุขไหมคะ ฉันถามแบบเด็กอยากรู้อยากเห็น มีความสุขมาก เพราะความสุขของแม่อยู่ตรงนี้ไง แม่กอดฉัน และพี่ต้นปี ฉันอยากจะถามว่า แล้วแม่ยังคิดถึงพ่อไหม แต่ฉันก็เดาว่า แม่คงตอบ เหมือนวันที่เผาพ่อ คือความทรงจำดีๆของพ่อ อยู่ในใจแม่แล้ว ฉันไม่รู้ว่า ฉันจะมีชีวิตอย่างมีความสุข ได้เหมือนวันที่พ่อเคยอยู่ไหม แต่ฉันรู้ว่า ทุกครั้งที่ฉันมีปัญหา ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ด้วยความเข้มแข็งอย่างที่แม่เป็น วันนี้ฉันอาจจะยังโกรธพ่อ แต่ฉันก็รู้ว่า ความโกรธมันจะค่อยๆจางหายไป เหลือแต่ความทรงจำดีๆที่ฉันจะต้องจดจำไว้ และในวันนี้ ฉันมีแม่ที่รักฉัน มีพี่ต้นปี ที่แม้จะชอบแกล้งฉัน แต่วันที่พ่อเสีย พี่ต้นปีก็กอดฉันไว้แน่น ฉันก็ได้รู้ว่า อ้อมกอดของพี่ต้นปี อบอุ่นไม่แพ้อ้อมกอดของพ่อเลย ถ้าพ่อมีโอกาสได้ยินฉัน ฉันคงจะบอกพ่อว่า พ่อคะ ครอบครัวเราสบายดีค่ะ และหนูจะมีชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน พ่อไม่ต้องห่วงหนูนะคะ เกี่ยวกับผู้เขียน การหทัยชนกขอผลกลางหรือการหทัยชนกการดิตอายุสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหลักสูตรสองภาษาโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมา